มาดูบรรยากาศ รอเท สินค้าลงเรือนะครับ แม่น้ำป่าสัก รถแค่นี้เทแป๊บเดียวครับตอนนี้กำลังต่อแถวเท เดี๋ยวจะพาไปดูเทคนิคการถอยเทรลเลอร์หางสั้นขึ้นโกรกนะครับ มาดูหางสั้นถอยขึ้นโกรกนะครับ ฝุ่นจะเยอะไปหน่อยนะครับรถมันครับเพิ่งมาเทไปเมื่อกี้ครับ รถแป้งมัน รถล้างลานยังไม่มา ไปแล้วครับ ห้าสิบตันเรา ไม่มีอะไรยากครับ เล็ง เล็งบางโคนหน้าใส่บางโคนหลังก็ตรงแล้วครับ ไม่ต้องเลี้ยงมากนะครับ หางสั้นถอยง่ายครับ นี่ครับไปเรื่อยๆ ถอยช้าๆเลี้ยงหัวเร็วๆดูจากกระจกก็แค่เล็งบางโคนหน้าใส่กับบางโคนหลังนะครับถ้ามันตรงกันก็ เป๊ะเลยครับ ทีเดียวครับ ไม่มีปัญหา เครื่องสามร้อยเจ็ดสิบไม่ต้องแตะคันเร่งครับปล่อยไหลขึ้นไปเลยเนินแค่นี้สี่สิบห้าองศา เล็งจากบางโคนตัวแม่มาหาอากาศแล้วก็หาบางโคนตัวลูกถ้าตรงก็ ไหลขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ การถอยขึ้นโกครับ ไม่มีอะไรยาก ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับจะ ฝากติดตามลุงศักดิ์พาซิ่งด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ